สวัสดีครับ กลับมาอีกรอบกับ CHAIDAYOFF รอบนี้นะครับก็มี Day Off หนึ่งวันอีกแล้วนะครับชัยก็ยังอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับมีความพิเศษเพราะว่าชัยไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวนะครับจะไปนั่งรถไฟเที่ยวครับบอกเลยนะครับว่าเส้นนี้เป็นเส้นรถไฟที่สวยมากๆเลยนะครับแต่ว่าจะเป็นยังไงรบกวนเพื่อนๆที่เข้ามากด Subscribe ด้วยนะครับก็อย่าลืม Instagram ชัย underscore day off เพจ Facebook CHAIDAYOFF Traveler ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับไปดูดีกว่ากับนั่งรถไฟชิลๆไปบ้านกรูดปะ
กลับมาอีกรอบกับ CHAIDAYOFF นะครับ แบบที่บอกนะครับว่ารอบนี้จะไปเที่ยวที่บ้านกรูดนะครับ โดยใช้ยานพาหนะเป็นรถไฟครับ ตอนนี้กำลังขี่ honda cbr ไปที่สถานีบางเค็มนะครับ ที่จังหวัดเพชรบุรีครับ ถึงเรียบร้อยแล้วครับ ไปดูบรรยากาศนั่งรถไฟกันเลยดีกว่า วันนี้ชัยจะพาทุกคนไปนั่งรถไฟนะครับ เปลี่ยนยานพาหนะบ้างครับ ในตั๋วโดยสารเนี่ยเขียนไว้ออกตอน สิบโมงห้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็จะถึงที่สถานีบ้านกรูดตอน สี่โมงยี่สิบ ครับ รถไฟที่ใช้โดยสารเนี่ยเป็นแบบธรรมดานะครับ ชั้นสาม ค่าโดยสารบางเค็มบ้านกรูดเนี่ยอย่างไกลเลยนะครับ ทั้งหมด สี่สิบห้า บาทครับ รถไฟกำลังมาแล้วครับ เลทประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ รอบนี้ ไม่ค่อยได้นั่งรถไฟนะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ดีใจเหมือนกันนะ แบบที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับ ว่ารอบนี้จะไปเที่ยวที่บ้านกรูดนะครับ อยู่ดีๆก็มีอารมณ์อยากจะไปเที่ยวแบบชิลๆนั่งรถไฟนะครับ ก็เลยแบบไปเลยดีกว่า จำได้ว่าเคยนั่งรถไฟเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ นั่งแถวๆภาคอีสานนะครับ ตอนนั้นแล้วก็ได้ไปเที่ยวที่ประเทศลาวด้วยครับ แล้วก็ที่นั่งล่าสุดเนี่ยรถไฟเนี่ยก็จะเป็นที่อินเดียนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปอินเดียเนี่ยก็ไปดูได้นะครับ เป็น CHAIDAY Talk นะครับ จะเป็นนั่งพูดครับ เพราะว่าตอนที่ไปอินเดียปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยยังไม่ได้เริ่มทำ YouTube ครับ เลยเอามาเล่าให้ฟัง การนั่งรถไฟไทยเนี่ยก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะครับ จริงๆให้ความรู้สึกแบบว่าย้อนอดีตดีครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยได้เห็นบรรยากาศแบบไซด์วิวนะครับ ที่ใช้ไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่เวลาที่ขี่มอไซค์ครับ จากสถานีบางเค็มถึงเพชรบุรีแล้วครับ ไม่นานนะครับ เวลาที่นั่งรถไฟเนี่ยไม่ต้องกลัวอดตายเลยนะครับ สถานีใหญ่ๆเนี่ยจะมีของขึ้นมาขาย พวกอาหารที่กินง่ายๆแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ ถ้าเป็นที่เพชรบุรีเนี่ยก็จะมีอาหารพื้นถิ่นก็คือน้ำตาลสดด้วยนะครับ เดินทางแป๊บเดียวก็ถึงที่สถานีรถไฟหัวหินแล้วนะครับ สถานีหัวหินเนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นสถานีที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ อันนี้ไม่ได้พูดเองนะครับ หาจากข้อมูลมา เป็นอาคารไม้แบบอนุรักษ์นะครับ สถานีนี้สำหรับชัยไม่ได้ลงไปถ่ายรูปนะครับ เพราะว่ากลัวขึ้นไม่ทันครับ จริงๆเขาก็จอดนานอยู่ครับ เดินทางกันต่อนะครับ ปลายทางที่บ้านกรูดนะครับ ชัยกะระยะไม่ถูกจริงๆนะครับ ว่าอีกใกล้หรือไกล อีกครึ่งทางหรือเปล่าไม่รู้จริงๆครับ ก็นั่งดูวิวดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ภูเขาที่เพื่อนๆกำลังจะเห็นตรงหน้าเนี่ยเป็นเขาสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ การนั่งรถไฟเส้นนี้ของชัยเนี่ยมีวิวให้ดูสวยๆหลายที่นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเขาสามร้อยยอดเลยครับ อันนี้ถ่ายไซด์วิวเขาสามร้อยยอดนะครับ เอาจริงๆเลยนะครับที่เขาบอกว่าเส้นรถไฟสวยๆของเมืองนอกเนี่ยเมืองไทยก็ไม่แพ้กันเลยนะครับ ถ้าได้เจอวิวนี้เข้าไป เราอาจจะมองสิ่งใกล้ตัวเป็นความเคยชินนะครับ เลยทำให้มองไม่เห็นความสวยงาม แต่ว่าถ้าดูดีๆแล้วเนี่ยสวยจริงๆนะครับวิวนี้ สวยมากเลยนะครับวิวเขาสามร้อยยอด มีท้องฟ้าสีฟ้ากับภูเขาเป็นฉากแล้วก็มีต้นตาลด้วยครับ ทำให้รู้สึกแบบว่าเหมือนได้หลุดออกไปอีกโลกหนึ่งเลยนะครับ ทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังจ้องมองภาพวาดอยู่เลยนะครับ ถ้ามองจากมุมนี้ นั่งกันต่อเรื่อยๆนะครับ เวลานั่งรถไฟไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ก็คือจะง่วงนอนครับ สำหรับชัยมันอารมณ์คล้ายๆกับเวลาเราโดนกล่อมอะครับ เหมือนเวลานอนเปลมันจะง่วงนอน นั่งกันต่อเรื่อยๆนะครับ หลุดจากเขาสามร้อยยอดเนี่ยก็จะเป็นประจวบคีรีขันธ์นะครับ เมืองสามอ่าว สำหรับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยชัยก็มีสตอรี่กับที่นี่ไว้เยอะเหมือนกันนะครับ เคยเป็นทหารอยู่ที่นี่สองปีนะครับ ปีห้าสอง พอเริ่มบ่ายเนี่ยแดดก็สาดเข้ามาฝั่งหน้าต่างแล้วนะครับ เปลี่ยนที่นั่งได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ระบุที่นั่งนะครับ แล้วก็คนน้อยมากๆครับ ออกจากสถานีประจวบคีรีขันธ์เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีอีกหนึ่งวิวที่สวยมากๆนะครับ เป็นวิวชายทะเลนะครับ แล้วก็รถไฟเนี่ยจะวิ่งเข้าไปใกล้ชายหาดมากๆครับ ตรงนี้จะผ่านช่วงที่แคบสุดของประเทศไทยด้วยนะครับ จากอีกฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยประมาณสิบกิโลนะครับ แคบจริงๆครับ ถึงแล้วครับวิวชายทะเล อันนี้รถไฟวิ่งเข้าไปใกล้ริมทะเลมากๆนะครับ แล้วก็ชายหาดเนี่ยยิ่งลงไปทางใต้มากเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งสวยเท่านั้นครับ ช่วงที่ถ่ายวิดีโอของรถไฟ แล้วออกมาสวยที่สุดเนี่ยเป็นช่วงเลี้ยวนะครับ ไปนั่งรถไฟเล่นกันต่อนะครับ จริงๆพอถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยอีกไม่ไกลแล้วนะครับ ก็ถึงบ้านกรูด ถึงบ้านกรูดเรียบร้อยแล้วครับ หน้าตาดีใจเลยนะครับ ตอนที่นั่งรถไฟไปถึงบ้านกรูดเนี่ยฝนแอบตกด้วยนะครับ แล้วก็อีกสักแป๊บหนึ่งเนี่ยสภาพอากาศก็ดีขึ้นมาครับ อันนี้เป็นบรรยากาศริมชายหาดบ้านกรูดนะครับ บรรยากาศกำลังดีแล้วก็หาดทรายสะอาดมากครับ เล่นน้ำกันก่อนกลับสักแป๊บนะครับ แบบที่บอกนะครับว่าหาดทรายที่บ้านกรูดเนี่ยสะอาดมากๆเลยนะครับ ส่วนสภาพอากาศก็แบบที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวก็แดดออกครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่าให้เป็นอุปสรรคในการเที่ยวนะครับ
ตอนนี้นะครับชัยก็อยู่ที่บ้านกรูดเรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศดีนะ ก็เกินคาดนะครับ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ชิลขนาดนี้นะครับ เมื่อกี้ก็ได้เล่นน้ำไปด้วย หาดทรายสะอาดดีนะครับ ไม่ค่อยมีหอย เวลาเล่นทรายละเอียดดี เป็นไงบ้างครับกับทริปนั่งรถไฟมาบ้านกรูดนะครับ
ลองเดินทางกันดูได้นะครับ กับเส้นนี้หรือว่าเส้นไหนก็ได้นะครับ รถไฟแต่ละที่เนี่ยใช้ว่ามีเสน่ห์แตกต่างกันนะครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับ รอบนี้เป็น day off หนึ่งวันที่มีความสุขมากๆเลยนะครับ ได้เที่ยว แล้วก็ได้นั่งรถไฟมีความรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นด้วยครับ เป็นไงบ้างครับกับทริปนั่งรถไฟไปบ้านกรูด เพื่อนๆคิดเห็นไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ด้วย แล้วก็ follow Instagram ชัย underscore day off เพจ Facebook CHAIDAYOFF Traveler สำหรับรอบหน้าจะไปไหนก็รบกวนเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ รอบนี้ชัยขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ